แต่ก่อนลุงก็อยู่กรุงเทพ ทำงานเป็นลูกจ้างเขา
วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมชมสวนเกษตรพอเพียงของลุงทองดี ที่อำเภอศรีขอรภูมิตำบลตรึม ก็เป็นสวนเกษตรปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก แล้วก็มีทั้งเป็นแบบไร่นาสวนผสม มีทั้งนาข้าว มีทั้งพืชสวน มีทั้งบ่อเลี้ยงปลานะครับ แล้วก็ผลไม้นะครับ ก็เป็นเกษตรกรตัวอย่างที่ทางจังหวัดเองเนี่ยก็พยายามจะเฟ้นหาเกษตรกร ที่สามารถเป็นตัวอย่างได้นะครับ เป็นโครงการนำร่องของจังหวัด ตอนนี้เนี่ยเราพยายามหาอำเภอละ1ตำบล ตำบลละ1หมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านที่ทำเกษตรอินทรีย์โดยแท้เลย จังหวัดเองก็พยายามมาหาส่งเสริมมาหาจุดที่เราจะสามารถแก้ปัญหาที่ชาวบ้านยังขาดตอนอยู่บางเรื่องได้ นะครับ ก็เลยให้ หน่วยราชการของจังหวัดเองช่วยกัน เสริมในเรื่องของตลาดคือปลายน้ำทางอำเภอก็ได้ประสานร้านค้าที่มีชื่อเสียงของอำเภอ นะครับ เป็นร้านค้าที่มีขายอาหารได้ในปริมาณมาก ก็มาทำสัญญาซื้อผักกับกลุ่มผู้ปลูกผักเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับ ได้ทั้งสองทางครับทางหนึ่งก็คือชาวบ้านก็จะได้สตังค์สม่ำเสมอ ร้านค้าก็จะมีพืชผักที่มีคุณภาพ ปลอดภัย นี่ก็เป็นโครงการนำร่องที่ต่อไปก็จะขอให้ส่วนราชการและก็พี่น้องประชาชนในสองหมู่บ้านนะครับของตำบลตรึมที่เป็นตัวอย่างนี้เนี่ยได้เจือจานได้แบ่งปันให้ชาวบ้านที่มีความพร้อมเข้ามาร่วมในโครงการ เกษตรอินทรีย์ครับ
ตา คือลุงทองดีขวัญทอง ก็คิดมีนาอยู่3 ไร่เศษเก็บ4 ไร่ลุงก็คิด มาทำไร่นาสวนผสม ตามรอยนายหลวง ทำมา5 ปีแล้วเดี๋ยวนี้ลุงน่ะสบายต้นไม้ทุกอย่าง มะพร้าว หน่อไม้เก็บส่งแม่ค้าได้เดือนนึงก็ 8-9 พัน แล้วก็ทำนาใส่ปุ๋ยอินทรีย์
นี่ก็จะเป็น โครงการที่จะขยายผลไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราต้องการมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน ของข้าวแล้วก็ผักนะครับ เราก็พยายามส่งเสริม ให้มีโครงการ PGS สุรินทร์ขึ้นมานะครับ เพื่อจะให้ข้าวของเรามีมาตรฐานที่ดีมีคุณภาพ และตอนนี้เราก็ได้ขอโครงการหาโรงล้างผักนะครับ มาให้ประชาชนที่เป็นกลุ่มปลูกผักขนาดใหญ่ เพื่อให้ได้มาตรฐาน GMP ด้วย สุรินทร์รุ่งเรืองสู่เมืองเกษตรอินทรีย์เนี่ยเป็นหนึ่งในเส้นทางที่ผมเองเนี่ยเมื่อมารับตำแหน่งผู้ว่าการจังหวัด ก็ได้ มอบนโยบายในการบริหารงานจังหวัดไว้นะครับ เป็นเรื่องของ4 รอ คือจังหวัดสุรินทร์ต้องมีความรุ่งเรือง คนสุรินทร์ต้องมีความรื่นรมย์ คนสุรินทร์จะต้องร่ำรวยด้วยความรวดเร็ว